วันนี้จะมารีวิว
สวัสดีนะคะวันนี้สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวทาลิปสติกนะคะทากัน
อ่าทาทาทา อันนี้คือลิปสติกชื่ออันนี้คือลิปสติกสีอะไรคะ
สี ชมพูค่ะ
ทามันเรียบร้อยหน่อย อืมอ่ะทาให้มันเรียบๆหน่อยนะคะ อะไร อย่ามาบางซีนค่ะ ถ่าย YouTube อยู่ แล้วดู เมมปัง
อีอีกนะคะ
ลองท้ายใบชาสิไปค่ะลองท้ายใบชา
นี่ค่ะไม่ชอบทา นี่นะคะ
นี่มีอายเชโดว์
นี่นะคะ นี่มีอาเชโด เปิดให้หน่อย
เปิดเองสิ มีมือ
อุ๊ย
แป๊บหนึ่งวิโซถ่าย YouTube กับน้องอยู่ เนี่ยค่ะแล้วนางนี่ทำอะไรเนี่ย ถือกล้อง
นี่นะคะเรากำลังให้พี่แกะให้ เฮ้ยสีโคตรสวยมาก โคตรสวยมากบอกเลยว้าวสวยมากเลยจะเลือกสีไหนคะทุกคนเฮ้ยเราเอาสีดำแต่ก็แล้วกัน
สีดำมาเลย
จะเอาแบบเป็นอันนี้นะคะ นี่นะคะเราจะทำ เฮ้ย
แล้วล้างเครื่องสำอางออกยังไงไปเข้า
ไม่รู้ แต่งหน้ามากฉันขอแต่งเฮ้ย
ออกไปได้แล้วค่ะ อันนี้เรากำลังถ่ายอยู่ เธออย่าไปยุ่งค่ะ แล้วพี่สูจะไม่ด่าไปค่ะหรอ
พี่สุขาเจ๊ไว้หนูแต่งเครื่องสำอาง
เอ้ย ให้รีวิว
เราจะใช้นี่นะคะเป็นปากแก้ม
อืม
เจ็บค่ะ
เสร็จ คึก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 
นี่ใช่ไหมคะปัดแก้ม
แต่ง
ชี สวยไหมคะทุกคนค่ะดูสิคะ
ป้าถ่าย YouTube กับน้องอยู่ ใครที่ละอ่ะบอกกล้องกล้องตัดคลิปเร็วอ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย